Don't you want me like I want you, baby? Don't you need me like I need you now? See tomorrow, but tonight go crazy. All you gotta do is just meet me at the
รักบวกใจเท่ากับคิดถึงรักบวกเพื่อนเป็นไปไม่ได้เพื่อนแอบรักมีค่าเท่าไหร่มีนัยยะสำคัญหรือเปล่าเธอบอกเขาต้องทองกับสูงเพราะฉันคงทำใจไม่ได้ก็ไม่รู้ต้องทนเท่าไหร่แค่ไม่ยอมเสียใจ
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. O'er the fields we go, laughing all the way. Bells on bobtails ring, making spirits bright. What fun it is to laugh and sing a sleighing song tonight. Oh, jingle bells, jingle bells, jingle all the way.
น้ำตกลือเลื่อง เมืองผลไม้ พริกไทยพันธุ์ดี อัญมณีมากเหลือ เสือจันทบูรณ์ สมบูรณ์ธรรมชาติ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช รวมญาติกู้ชาติที่จันทบุรี สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงเทวิกายังตรง ชื่อเล่นชื่อลีมา อยู่โรงเรียนสตรีมารดาพิทักษ์ จังหวัดจันทบุรีค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงฟ้าใสสุภาพ ชื่อเล่นชื่อฟ้า อยู่โรงเรียนสตรีมารดาพิทักษ์ จังหวัดจันทบุรีค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงนิชนิตาชมพูจันทร์ ชื่อเล่นชื่ออุ๋งอิง อยู่โรงเรียนสตรีมารดาพิทักษ์ จังหวัดจันทบุรีค่ะ
วันนี้พวกหนูสตรีคิดมานำเสนอ Science Show
ที่จะพาทุกๆท่านไปพบกับความรู้และความสนุกค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมกันได้เลยค่ะ
ข้อมูลจากเลขาธิการ
พวกเธอฟังข่าวนั้นสิ
ทรัพยากรน้ำแห่งชาติ หรือสทนช เตือนประชาชนภาคใต้ตอนล่าง เตรียมรับมือน้ำท่วมระลอก
ภาคใต้จะน้ำท่วมมันเหรอ
ธันวาคมนี้
คราวที่แล้วก็ภาคเหนือนะที่น้ำท่วม
นั่นสิ
เขามีพายุเข้าอีกหนึ่งลูก
พายุเข้าด้วยเหรอ น่าจะอันตรายมากๆนะ
แต่ปัญหาที่เจอคุณผู้ชมขาตามหน้าจอขยะค่ะ
ใช่
ขยะ
ท่อระบาย
งั้นเราก็ต้องแยกขยะ
น้ำมันไม่ไหลลงแน่นอน
ขยะให้ถูกต้อง
เทศบาลก็ประกาศขอความร่วมมือพี่น้องประชาชน
ใช่เลย
ต้องร่วมกันจัดการขยะ อย่าไปทิ้งลงคูคลองเพราะสุดท้าย
ห้ามทิ้งลงคูคลองกันล่ะ
มาแบบนี้ค่ะ
แต่ทีนี้
ธารน้ำแข็งที่กำลังละลาย
ธารน้ำแข็งละลาย
ปะการังกำลังตาย ระดับน้ำทะเลที่เพิ่มสูงขึ้น และคลื่นความร้อนที่แผดเผา
น่าจะเกี่ยวกับภาวะโลกร้อนนะ
นี่คือบางส่วนของหายนะที่กำลังเกิดขึ้นหรือเกิดขึ้นแล้ว ลิสต์ของผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศกำลังเพิ่มมากขึ้นและยาวขึ้น
เพิ่มมากขึ้นและยาวขึ้น
หนึ่งในปัญหาใหญ่คือความมั่นคงทางอาหาร
ความมั่นคงทางอาหาร
ความมั่นคงทางอาหารแปลว่าเราจะไม่มีอาหารกินนะสินะ
ในอีก 20 30 หรือ 40 ปีข้างหน้า
ฉันไม่รู้เหมือนกันเลย
อาหารที่เรากินกันทุกวันอาจไม่มีอยู่อีกต่อไป ไม่ว่าจะเป็นข้าว
ไม่มีอยู่อีกต่อไปงั้นเหรอ
แล้วเราจะกินอะไรกันล่ะ
ธัญพืชปลาถั่วเหลือง มันฝรั่ง
นั่นสิ
ไปจนถึงกาแฟและช็อกโกแลต อุณหภูมิโลกที่สูงขึ้นกำลังส่งผลต่อกิจกรรมการผลิตอาหารของมนุษย์ และบางส่วนกำลังอดตายแบบถึงขีดสุดนี้กำลังเกิดขึ้นทางตอนใต้ของมาดากัสการ์
ความหิวโหย
มาดากัสการ์
มาดากัสการ์
5 ปีมาแล้วที่ฝนตกน้อยกว่าปริมาณค่าเฉลี่ย
5 ปีเลยเหรอ นานจังนะ
ภัยแล้งส่งผลกระทบอย่างหนักกับพื้นที่การเกษตร
ใช่ใช่ใช่
ซึ่งส่วนใหญ่เป็นการทำเกษตรขนาดเล็กเพื่อการยังชีพที่พึ่งพาน้ำฝนเป็นหลัก
พื้นที่การเกษตร การเกษตรขนาดเล็กก็มีผลกระทบแล้วการเกษตรขนาดใหญ่จะขนาดไหนล่ะ
แหล่งอาหารสูญเสียเกือบทั้งหมด องค์การอาหารโลกระบุว่าคนเกือบ2
นั่นสิ
ล้านคนขาดความมั่นคงทางอาหาร
คนเกือบ 2 ล้าน
คนเกือบ 2 ล้าน
และ
คน
คน
ทุกๆวัน
นี่มันเยอะมากๆเลยนะ
1 ใน 5,000 คนเสียชีวิตจากความอดอยาก
ใช่ใช่
ช่วงนี้ข่าวภัยพิบัติเริ่มรุนแรงขึ้นทุกวัน เธอว่าไหม
นั่นสิ ทำไมถึงเป็นแบบนั้นนะ
ฉันพอรู้นะที่เป็นอย่างนั้นเพราะว่าภาวะโลกร้อนยังไงล่ะ
แล้วภาวะโลกร้อนคืออะไรหรอ
ภาวะโลกร้อนคือปรากฏการณ์ของอุณหภูมิที่เพิ่มขึ้น อันเป็นผลมาจากการเพิ่มขึ้นของก๊าซเรือนกระจก ในปี 2023 จะเห็นผลกระทบอย่างต่อเนื่องจากภาวะโลกร้อน เป็นผลมาจากกิจกรรมของมนุษย์ ซึ่งทำให้อุณหภูมิของโลกเพิ่มขึ้น ปรากฏการณ์นี้ก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศผิดธรรมชาติ หากภาวะโลกร้อนเกิน 1.5 องศาเซลเซียส จะเกิดการหยุดชะงักของอากาศ และจะเกิดสภาพอากาศอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน เช่น พายุรุนแรงขึ้น และเกิดความแห้งแล้งยาวนานขึ้นนั่นเอง
เหตุการณ์สภาพอากาศสุดขั้วเหล่านี้อาจเกิดขึ้นบ่อยและรุนแรงมากขึ้น ก่อให้เกิดความเสียหายต่อสิ่งแวดล้อมอย่างถาวร สิ่งสำคัญคือต้องทราบว่าผลกระทบของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศแตกต่างกันไปตามภูมิภาคต่างๆ ตัวอย่างเช่น บริเวณขั้วโลกกำลังประสบกับภาวะโลกร้อนในอัตราที่รวดเร็วเป็น2เท่าของส่วนอื่นของโลก ถ้าเป็นไปตามภาวะโลกร้อนในปัจจุบันแผ่นน้ำแข็งอาร์กติกอาจหายไปอย่างสมบูรณ์ภายในไม่กี่ทศวรรษ
แหมแหมแหมความรู้แน่นมาก
แน่นอนอยู่แล้ว เพราะมันคือเรื่องรอบตัวเรานี่นา
แต่เอ๊ะ ภายในไม่กี่ทศวรรษนี้มันนานมากไหม
ทศวรรษคือ10ปีไม่กี่สิบปีนี่แหละ
ฮะ
ฮะ
ไม่กี่สิบปี
ว่าแต่เอ๊ะวันนี้อากาศร้อนจังพวกเธอว่าไหม
อืมใช่ใช่ใช่
และทุกท่านล่ะคะ รู้สึกร้อนเหมือนกันไหมคะ แต่ก่อนอื่นก่อนที่เราจะทำการทดลองทุกครั้ง เราต้องใส่ safety เพื่อความปลอดภัยของตัวเองด้วยนะคะ ว้ายภูเขาไฟระเบิด
ว้าย เกิด
เอ๊ะ เอ๊ะ นั่นเสียงอะไรเนี่ย
ใช่ใช่นั่นเสียงอะไรเนี่ย ไม่เคยได้ยินมาก่อนเลย
เสียงอะไรกันนะ พวกเธอดูนั่นสิ
พายุ เกิดขึ้นได้ยังไงเนี่ยพวกเธอดูนั่นสิ
เกิดอะไรขึ้นกับโลกของเราตอนนี้กันแน่เนี่ย
พวกเธออยากรู้ไหมล่ะว่าเหตุการณ์เมื่อสักครู่เกิดขึ้นได้อย่างไร เพราะอะไร
อยากรู้อยากรู้
อ้าวอ้าวอย่างนี้ ถ้าอยากรู้ก็ต้องมารู้สิคะ
วิทยาศาสตร์มีคำตอบ
จากเหตุการณ์แรกภูเขาไฟระเบิด เกิดจากการที่แผ่นเปลือกโลกเคลื่อนตัวทำให้เกิดรอยร้าวภายใต้ของภูเขาไฟและแรงแมกมามีแรงดันสูงทำให้แมกมาสามารถดันตัว และปะทุขึ้นมาเป็นลาวาได้นั่นเองค่ะ แต่สิ่งที่ทุกท่านเห็นอยู่นี้ คือการทดลองการเกิดภูเขาไฟ โดยใช้โพแทสเซียมไอโอไดด์และไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ค่ะ เมื่อเกิดปฏิกิริยาไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์จะเกิดการแตกตัวได้น้ำและออกซิเจน จึงเป็นแบบที่ทุกท่านเห็นยังไงล่ะคะ
แล้วนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไรล่ะ
ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์สามารถนำไปล้างแผลหรือฆ่าเชื้อในสระว่ายน้ำได้ค่ะ
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง ว่าแต่เธอน่ะพอรู้บ้างไหมว่าพายุเกิดขึ้นได้อย่างไร
รู้สิ พายุเกิดจากมวลอากาศที่มีความแตกต่างของอุณหภูมิ จากบรรยากาศรอบข้าง จึงทำให้เกิดกระแสลมพัดเข้าหาจุดศูนย์กลาง แต่สิ่งที่ทุกๆท่านเห็นอยู่นี้ คือการจำลองการเกิดพายุที่สร้างขึ้นมาจากเม็ดโฟม และพัดลมดูดควันจึงเกิดเป็นพายุหมุนอย่างที่ทุกๆท่านเห็นยังไงล่ะคะ
แล้วเราสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไรหรอ
สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันคือ สามารถนำไปเป็นสื่อการเรียนการสอนเรื่องลมและพายุได้ นอกจากนี้เพื่ออธิบายปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ และเราจะสามารถทราบถึงปัญหาได้ เพื่อหาการป้องกันการเกิดพายุได้ดียิ่งขึ้นนั่นเอง
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
แต่เอ๊ะเรายังมีอีกเหตุการณ์หนึ่งนะ จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นยังมีคลื่นสึนามิอีกด้วย
ฮะคลื่นสึนามิ
มันคืออะไรกันคลื่นสึนามิที่เธอว่าเนี่ย
พวกเราสองคนอยากรู้อยากรู้
ถ้าอยากรู้เรามีการทดลองที่เกี่ยวกับคลื่นสึนามิ มาให้พวกเธอและท่านผู้ชมได้รับชมอีกด้วยค่ะ อุปกรณ์ในการทดลองนะคะ 1 บีกเกอร์
บีเกอร์
2 สเปรย์แอลกอฮอล์
สเปรย์แอลกอฮอล์
3 ที่จุดไฟ
ที่จุดไฟ
4 ถาดและน้ำ
ถาดและน้ำ
ขั้นตอนแรกนะคะพ่นสเปรย์แอลกอฮอล์ลงในบีกเกอร์ 2-4 ครั้งค่ะ จากนั้นจุดไฟลงในบีกเกอร์แล้วคว่ำลงในถาดค่ะ
ว้าว มันเกิดขึ้นได้ยังไงเนี่ย
เพื่อนๆอยากรู้ใช่ไหมล่ะ ว่าการทดลองเมื่อสักครู่นั้นเกิดขึ้นได้อย่างไร
ใช่ใช่ใช่อยากรู้อยากรู้
ถ้าอยากรู้ก็ต้อง
วิทยาศาสตร์มีคำตอบ
เนื่องจากออกซิเจนในบีกเกอร์ถูกเผาไหม้ทำให้เกิดความดันภายในลดลง ส่งผลให้ความดันภายนอก ดันน้ำเข้ามาในบีกเกอร์ และเกิดเป็นคลื่นสึนามิอย่างที่พวกเธอเห็นยังไงล่ะ
แล้วคลื่นสึนามิจริงๆเนี่ยมันเกิดขึ้นได้อย่างไรกัน
คลื่นสึนามิเกิดได้หลายปัจจัย แต่ในกรณีนี้เกิดจากการที่แผ่นดินไหวในทะเลทำให้เกิดการแทนที่ของมวลน้ำอย่างเฉียบพลัน ในบริเวณที่มีน้ำตื้นความเร็วคลื่นจะลดลง ความสูงคลื่นจะเพิ่มขึ้น จึงทำให้เกิดคลื่นขนาดใหญ่ที่เรียกว่าคลื่นสึนามินั่นเอง
ว่าแต่จากการทดลองนี้สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไร
สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้คือนำไปเป็นสื่อการสอนเรื่องแรงดันที่แตกต่างกัน และเพื่ออธิบายปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ เมื่อเรารู้ปัญหาเราจะสามารถหาวิธีป้องกันได้ดียิ่งขึ้น
อ๋อ
อ๋อ
อย่างนี้นี่เอง ว่าแต่เราสั่ง ทำไมโลกของเราถึงร้อนขึ้นทุกวันเลย เธอพอรู้ไหมว่าเพราะอะไร
เรารู้ว่าเพราะอะไร อย่างที่เราเห็นว่าภาวะโลกร้อนเริ่มรุนแรงขึ้นทุกวัน เพราะว่าโลกของเรานั้นดูดซับความร้อนได้มากขึ้นและระบายความร้อนได้น้อย จึงทำให้โลกของเราอุณหภูมิสูงขึ้นเหมือนทุกวันนี้
แล้ววิธีลดโลกร้อนล่ะ
ใช่ใช่เธอพอรู้บ้างหรือเปล่า
รู้สิ อย่างที่ทุกคนเคยได้ยินว่างดใช้พลาสติก อนุรักษ์สิ่งแวดล้อม หากช่วยกันรักโลกภาวะโลกร้อนอาจจะลดลงได้ โลกของเราจะสดใส เพราะใส่ใจแยกขยะ มลพิษจะลดละ แยกขยะก่อนจะทิ้ง สุดท้ายนี้ขอให้ทุกๆคนดูแลสุขภาพตนเอง และดูแลสิ่งแวดล้อมกันด้วยนะคะ ใช้น้อย
ใช้ซ้ำ
เอากลับมาใช้ใหม่
วิทยาศาสตร์
เทคโนโลยี
และนวัตกรรม
ขับเคลื่อนเศรษฐกิจและการพัฒนาสังคม
หากการทดลองมีการผิดพลาดประการใด พวกเราสตรีคิดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ